บันทึกของเธอไม่รู้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pirioปัณสุขค่ะ วันนี้มีเรื่องชายหนุ่มมาเล่าให้ฟังค่ะ มีชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง ได้งานทำที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เขาดีใจมาก หัวใจเขามุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าเขาจะทำงานนี้ให้ดีที่สุด เพื่อคนที่เขารัก และเพื่ออนาคตของตัวเขาเองค่ะ แต่วันเวลาผ่านไป เขาลืมดูตัวเองว่าเขาเปลี่ยนไปขนาดไหน เขาใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้ก่อนคิด โดยที่เที่ยวทุกคืน แล้วก็เงินที่เขาเคยเก็บกลับมาลายหายไป กับค่านิยมที่เขาต้องมี ต้องซื้อ ต้องใช้ ทุกวันตอนเช้าที่ทำงาน เขาจะมาในสภาพเหมือนคนอดนอนมาอยู่เสมอ แล้วร่างกายของเขาก็เริ่มอ่อนเพลีย และทำงานได้ช้าลง งานก็เสร็จไม่ทันเวลาที่กำหนด เงินในบัญชีก็ล่อยหลอลง จนแทบจะไม่เหลือติดบัญชีแล้ว เขาเริ่มที่จะไม่รู้จะทำยังไงดี ที่แรกที่เขานึกถึงบ้าน บ้านที่เขาไม่เคยคิดจะกลับมาเลยในรอบหลายปี ผู้คนทักทายเขาดุจนางญาติ เขารู้สึกอบอุ่นในหัวใจที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมานาน ที่บ้านเขาออกมานั่งริมน้ำ เห็นเด็กเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข ย้อนไปถึงเขาในวัยเด็ก ช่างมีความสุขจริงๆ เขารู้สึกว่าตัวเองได้ผ่อนคลาย ไม่มีความคิดวิตกกังวลใดๆให้หนักใจ และเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ตัว และเช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เขาก็มาคิดทบทวนว่าสิ่งที่เขากำลังวิ่งไล่ตามนั้น มันใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า และในชีวิตนี้สิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไรกันแน่ เขาคิดทบทวนจนได้คำตอบ ในเช้าวันทำงาน เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมาจากข้างใน เป็นรอยยิ้มที่เขาไม่ได้ยิ้มแบบนี้มานานแล้วแก๊งเที่ยว
เพื่อน
เวลาชวนเขา เขาก็ปฏิเสธ แต่ก็นานๆไปที เขาเลือกที่จะกลับบ้านเร็วขึ้น และให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ออกกำลังกาย ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ หาเวลาทบทวนความรู้ และเริ่มวางแผนชีวิต วางแผนการเงิน อย่างที่เขาเคยตั้งใจทำไว้ และเขาก็ทำได้ค่ะ เขาเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้น และสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ก็คือ เขาจะส่งเงินให้ผู้หญิงที่เขารักที่สุดก็คือแม่ เขาส่งเงินให้แม่เขาทุกเดือน และกลับบ้านบ่อยขึ้น รอยยิ้มของแม่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดในชีวิต เขาสัญญากับตัวเองว่า เขาจะรักษาความสุขแบบนี้ไว้ จะไม่ให้ใครมาขโมยความสุขของเขาได้อีกต่อไป ความสุขง่ายๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา ชายหนุ่มคนนี้ทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งรอบตัว กับครอบครัวและคนรอบข้างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ฟังเพลินหู ดูเพลินตา หวังว่าจะถูกใจนะคะคุณภาพดีนะคะ
กาแฟคุณ
แล้วก็มีส่วนผสมเป็นเห็ดหลินจือแดงออร์แกนิกคัดพิเศษด้วยนะ ลองชิมดูค่ะ อร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ ของดีๆที่pirioคัดสรรมาจัดจำหน่าย อุดหนุนได้เลยนะคะ รับประกันคุณภาพค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับpirioปัณสุขได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บันทึกเล่มนี้ ที่ฉันเขียนเรื่องราววันเวรของฉันผ่านมาเส้นทางที่ฉัน